มามาลูก
พี่จุ๋ม ผมเองพี่จุ๋มประเสริฐไง
ไอ้เสิร์ช
สวัสดีครับพี่จุ๋ม
เออเออแกเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับพี่จุ๋ม แล้วนี่ลูกสาวลูกชายพี่จุ๋มเหรอครับ
ใช่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แกกวาดใบไม้อยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับพี่จุ๋ม
ถ้าอย่างนั้นแกคงเป็นคนสวน <laughs> ไม่ต้องไหว้มันก็ได้ลูก เพราะมันเป็นคนสวน นี่ไอ้เสิร์ชวันก่อนฉันเจอพี่เปียกด้วยนะแกเป็นนายหน้าขายที่อยู่ที่สระบุรี
อ๋อผมก็เจอพี่เปียกครับเขาบอกว่าพี่จุ๋มไปขอยืมเงินเขา
ฉันแค่ช็อตชั่วคราวไม่เหมือนแกหรอยเสิร์ชกระจอกถาวร
เออ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับพี่จุ๋ม
ก็ลองว่าดูสิ นี่ลูกชายฉันเป็นประธานบริษัท ซี วี เอ็ม วันนี้เขามาเสนองานโครงการคอนโดพันล้านของเจ้านายแก
ครับพี่จุ๋ม
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ หนูร้อนแล้วค่ะ
ดีเหมือนกันลูกไป
พี่จุ๋มครับ เดี๋ยวผมกวาดเสร็จผมเข้าไปคุยด้วยนะครับ
ไม่ต้องสกปรกแกคุยกับกิ้งกือไส้เดือนไปโน่น ไปเถอะลูก
วันนี้คนงานหยุดหมดเลย ก็เลยมีแค่ถั่วต้มเป็นของว่างนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ แล้วท่านยังไม่ลงมาอีกเหรอคะ
ท่านติดธุระอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวก็คงลงมา
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวหนูขอตัวไปเตรียมน้ำมาให้นะคะ
ได้ครับ
คนงานเขาก็หยุดกันหมด แต่เพื่อนคุณแม่นี่ขยันจริงๆเลยนะคะ
มันไม่ใช่เพื่อนแม่หรอกเพราะแม่ไม่เคยนับมันเป็นเพื่อน แม่รู้จักมันตอนสมัยเรียนไอ้เสิร์ชมันเป็นคนขยันมันเอาทุกอย่างแหละ แต่ไม่เห็นมันได้ดีอะไรเลยสักอย่าง <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวเปิดม่านให้แม่สิลูก
ได้ครับคุณแม่
ไอ้เสิร์ชนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้าต่างพอแม่โยนเสร็จหนูรีบปิดเลยนะลูก
ได้ครับคุณแม่
หนึ่ง สอง สาม
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เออไม่มีครับ
พ่อ
อ้าวออม
เอ๊ะใครอ่ะ
เอกสารเตรียมมาพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะคุณพ่อครบทุกอย่างเลยที่ต้องใช้
ดีงั้นหนูเข้าไปก่อนนะลูกพ่อกวาดพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อตามเข้าไป
ได้ค่ะคุณพ่อ
เขาเป็นพ่อลูกกันนี่คะคุณแม่
สงสัย เขาจะมาเสนองานแข่งกับเราแน่ๆเลยครับคุณแม่
ไอ้เสิร์ชไอ้กิ้งกือพยอง
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณออม
ลูกไอ้เสิร์ชเหรอ แกเป็นลูกไอ้เสิร์ชใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณแม่ฉันรู้ได้ยังไงรู้ไหม เพราะกลิ่นสาบความยากจนมันติดที่ตัวเธอยังไงล่ะ
คุณคะ
เมื่อกี้นี้ที่คุณพูดหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าเธอกับพ่อของเธอมันกลิ่นเดียวกันนะสิ
กลิ่นความยากจนมันตลบอบอวนไปหมดเลย
เสียแรง ที่คุณพ่อหนูท่านอุตส่าห์เทิดทูนคุณ
ฝากไปบอกไอ้เสิร์ชมันด้วยนะ มันไม่มีสิทธิ์มาเทิดทูนฉัน เพราะมันเป็นแค่กิ้งกือ
คุณแม่
หืมไอ้กิ้งกือ
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
อะไรนะ
ก็คุณออมคือลูกสาวของท่านประเสริฐ และท่านประเสริฐก็คือเจ้าของบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้าน
หนูเป็นคนบอกให้เขาลาเองแหละค่ะคุณพ่อ
ออม หนูไม่รู้เหรอลูกว่าวันนี้สำคัญยังไง
หนูทราบค่ะคุณพ่อ ว่าวันนี้จะมีคนมาเสนอราคางานก่อสร้างคอนโดของคุณพ่อ
และหนูก็ยังให้คนงานลา
ก็วันนี้วันหยุดต่อเนื่องของเขานี่คะคุณพ่อ ทำไมคุณพ่อไม่นัดวันอื่นล่ะคะ
ออม หนูรู้ไหมว่าคนที่มาเสนองานคือป้าจุ๋ม ครั้งแรกที่พ่อเห็นรายชื่อผู้รับเหมา พ่อดีใจมากเลยนะลูก ป้าจุ๋มเขาเป็นคนที่น่าจดจำมากเลยนะลูก หลายๆอย่างในตัวเขามันน่าทึ่ง ถ้าหนูได้เจอกับตัวเขา หนูจะต้องร้อง ว้าว
ว้าวเลยเหรอคะคุณพ่อ
ใช่ ว้าวเลยล่ะลูก
ถ้างั้นหนูกวาดเองก็ได้ค่ะคุณพ่อ
ไม่ต้องลูก หนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาช่วยพ่อดูงาน ตรงนี้เดี๋ยวพ่อกวาดเองลูก
ก็ได้ค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูรีบมานะคะ
จ้าลูก
อ๋อ คุณพ่อไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอคะ เดี๋ยวเปื้อนนะคะ
เออ จริงด้วย คุณฟ้า
ค่ะท่าน
เตรียมเสื้อคนงานให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวเสื้อตัวนี้มันจะเปื้อน ป้าจุ๋มเขาไม่ชอบอะไรที่สกปรก
ได้ค่ะท่าน
น้องเสิร์ช
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
น้องเสิร์ชน้องเสิร์ชน้องเสิร์ชอยู่ไหน น้องเสิร์ชพี่ขอโทษ คุณแม่ สองสามห้าสี่หกแปด ไม่ถูกเลย
เป็นไงบ้างครับแม่ มีถูกสักใบไหม
ยังเลยลูก ไม่ถูกแล้วก็ไม่เฉียวด้วย
เลิกซื้อเถอะครับคุณแม่ <laughs> ซื้อไปยังไงก็ไม่ถูกหรอกครับ ตั้งหนึ่งในร้อยใครจะโชคดีขนาดนั้น
สามเก้าหกหนึ่งแปดสี่ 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 ปีเตอร์แม่ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบใบ ดูสิลูกดูสิหกสิบล้าน รวยแล้วเราเรารวยแล้วลูก
ดีใจด้วยนะครับคุณแม่
ปีเตอร์แม่ให้แกทายถ้าแม่ได้เงินมาแม่จะเอาไปทำอะไรอย่างแรก
ก็ไปฝากธนาคารหรือเอาไปซื้อของที่อยากได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วคุณแม่จะไปทำอะไรล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูน้ำฝนนะคะ สามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบแปด ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
โอ๊ย ไฮค่ะคุณแม่ เนื้อทองนะคะ สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด ค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเหมือนกันค่ะ
นี่มันอะไรกันครับคุณแม่ คุณแม่รับสมัครแฟนให้ผมเนี่ยนะ
ก็แม่อยากมีลูกสะใภ้นี่จะได้มีหลานให้แม่อุ้มสักทีนะลูกนะ
ก็ได้ครับคุณแม่
อ่ะคนสุดท้าย เชิญแนะนำตัวได้เลยจ้ะ
บีมค่ะ เอ่อ สัดส่วน ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้วัดนานแล้ว อายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ
อุ๊ย แค่ชื่อพยางค์เดียวก็แพ้แล้วยาลอน
คนชื่อบีมเขาไม่ตั้งกันแล้วย่า
เอาละจ้ะ ขอบคุณทุกคนมากที่มากันในวันนี้ ฉันขอเหตุผลกันคนละหนึ่งข้อ ว่าทำไมถึงอยากมาเป็นสะใภ้บ้านนี้จ๊ะ
เอ่อ คุณแม่ของฝนท่านอยากให้เราเป็นทองแผ่นเดียวกันนะคะ จะได้มีแต่คนสรรเสริญเชิดชู และอีกอย่าง ฝนก็ตกหลุมรักคุณปีเตอร์ด้วยนะคะ ผู้ชายอะไรหล่ออย่างกับเจ้าชายในนิยายเลย
เวอร์ ส่วนของเนื้อทองที่มาเพราะว่าชอบคุณปีเตอร์ค่ะ ทั้งหล่อ ทั้งรวย เนื้อทองอยากได้เป็นผัว อุ๊ย อยากได้เป็นแฟนค่ะ
แล้วเธอล่ะหนูบีม ทำไมถึงมาจ๊ะ
เอ่อ หนูถูกบังคับค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่ได้อยากมา นี่มันก็ สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ยังมีการคุมถุงชนอยู่อีก เธอเธอเธอว่ามันบ้าปะ กล้าพูดจาปฏิเสธคุณปีเตอร์ได้ยังไง
จริง เอบ้านนอกนี่น่าจะเสียสติไปแล้วมั้ง
อ้าวอ้าวว่าใครเป็นนอก เดี๋ยวก็โดนเสยคางหรอก ฉันลูกนักมวยเก่านะ
เอาละจ้าเอาละจ้า ด่านแรกลูกชายฉันให้คะแนนแล้ว เชิญด่านต่อไปได้เลย ด่านต่อไปจะเป็นการฝึกการเป็นแม่ศรีเรือน
โอ้โห สาบานว่าให้ล้างจานเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันไม่ล้างหรอกนะ เดี๋ยวเล็บฉันพังหมด เธอล้างเลยยายหนู
เธอนั่นแหละล้าง
เธอนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
นี่เธอนั่นแหละ
ไม่ฉันไม่ล้าง
โอ๊ย พอ เลิกเถียงสักทีรำคาญ ล้างจานไม่เห็นจะยากเลย วิ่งลากยางเช้าเย็นยากกว่าตั้งเยอะ
นี่ล้างให้สะอาดนะ เดี๋ยวคุณแม่บ่น
นี่นี่ใบนี้ด้วยล้างให้สะอาด
รู้แล้วนะ
เก่งกันมากจากทุกคน
เอาล่ะครับ ด่านสุดท้ายจะเริ่มกันที่โต๊ะอาหารมื้อเย็น พวกคุณไปรอกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวพวกเราตามไป
ค่ะ คุณปีเตอร์
ค่ะ
นี่ยายสาวบ้านนอก ฉันว่าเธอกลับบ้านไปเถอะนะ ป่านนี้เพื่อนเธอรอแย่แล้ว พวกลิงข้างบ่างชะนีอะ
นี่คุณจะทำอะไร
ฉันก็จะทำให้แกกลับบ้านไวๆไง ไป
นี่คุณ
นี่ อย่าโกรธพวกฉันเลยนะ พวกฉันแค่ชี้ทางสว่างให้เธอเฉย
จริง เธออยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ยังไงคุณปีเตอร์เขาก็ไม่เลือกเธอมาเป็นสะใภ้ให้แม่เขาอยู่ดี
ๆ เศรษฐีหน้าใหม่อย่างคุณปีเตอร์ ต้องคู่กับคนที่เหมาะสมอย่างพวกฉันเท่านั้น
พวกคุณมั่นใจในตัวเองกันสูงเนาะ มันมาก
พวกฉันไม่ได้มั่นแต่มันเรื่องจริง คุณปีเตอร์ควงพวกฉันออกงานสังคมก็จะเพิ่มราศีให้เขา แต่ถ้าควงเธอ มันน่าจะเพิ่มราคีมากกว่า
คนนิสัยอย่างพวกคุณไม่มีใครอยากคบด้วยหรอก ถึงฉันจะเป็นคนพูดจาไม่หวาน นิสัยไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันก็จริงใจกว่าพวกคุณเยอะ ในความคิดฉัน พวกคุณมันก็แค่ตัวขี้อิจฉา เห็นใครดีกว่าไม่ได้ก็แค่นั้น
ใครอิจฉาเธอ เธอพูดให้มันดีๆนะเจ็บมันนอก
กับพวกเธอไง
หืมแกกล้าผลักฉันเหรอ หืมปากดีนะใช่ไหมนี่แน่จริงก็อย่าลงสิ หยุดนะอย่าทะเลาะกันหยุด ฉันบอกให้หยุด คุณแม่คะไม่ต้องเล่นเกมด่านที่สามแล้วค่ะ เลือกลูกสะใภ้เลยค่ะพวกเราเบื่อหน้าเยนี่เต็มทนแล้ว
พวกเธอเล่นด่านที่สามไปแล้ว
หมายความว่ายังไงคะ
ปีเตอร์ลูก
ครับคุณแม่
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่ นั่นสิคะ พวกเรางงไปหมดแล้ว
นี่จัดอยู่ในด่านการเลือกลูกสะใภ้ของฉัน เพื่อวัดความซื่อสัตย์ พวกเธอเป็นลูกสะใภ้ฉันไม่ได้หรอก แต่พวกเธอ เป็นได้แค่หัวขโมย
คุณแม่คะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจขโมย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูเห็นมันวางอยู่ เลยนึกว่าไม่มีเจ้าของค่ะ อย่าโกรธพวกเราเลยนะคะ
ไป รีบออกไปเลยครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ตำรวจ ไปแล้วค่ะ เฮ้ยสามีรวยก็ไม่ได้แถมยังเกือบโดนตำรวจจับอีกโอ้ยสวยจริงๆเลยว่ะเพราะเธอนั่นแหละจะมาโทษฉันได้ไงล่ะเพราะเธอนั่นแหละเฮ้ยแกนั่นแหละ
เหลือคุณแล้วนะ คุณบีม ผมขอจีบคุณได้ไหมครับ
เอ่อ ถึงบีมจะรำไทยไม่ค่อยเป็น แต่ก็ จีบได้อยู่ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้แม่เตรียมขันหมากเลยนะลูก
คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน